เอาอะไรเดียวกันนี้
เอาเดี๋ยวเรา verse นี่ปูนไม่ต้องแล้วแหละเอาทวนเนื้ออีกรอบแล้วกันมาทวนเนื้อ verse one two
I can't stand to fly.
เยี่ยม
I'm not that naive.
เออเอาเสียงนี้เลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
I'm just start to find
เยี่ยมมี dynamic
the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plant, I'm more than some pretty things. Beside a dream, and it's not easy to be me. Wish that I could cry for the money,
พอเลย
find a way to ride,
เดี๋ยวลองแม่คอรัสแอปเซิร์ฟนะเดี๋ยวลองดันดู
but I hope I never see.
ลองแบบเป็นเสียงลมอ่ะ
เยี่ยม
It may sound soft, but don't be naive.
เฮ้ยได้อยู่
Even heroes have
เฮ้ยได้เลยอ่ะ
the right to be. I may be disturbed,
เยี่ยม
but what you can see,
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
you as heroes have the right to dream. It's not easy to be me.
ลมหมดเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ มี มันมีท่อนให้หายใจไหม
Me.
to to be มีเออหายใจรอบนึงแล้วอัดยาวเลย มานะเอ่อ I may be นะ
I may be disturbed,
เยี่ยม
but what you can see, you and heroes have the right to dream, and it's not easy to be me.
ทำได้ปะมี
หาเกาะอยู่
ถ้าได้นี่โหดเลยอะพอมาก อีกรอบนะ I may be this
เอ้ยลืมลืมลืมอะไร
เอาใหม่
I may be disturbed, but what you can see, you and heroes have
เยี่ยม
the right to dream, and it's not easy to be me.
เห็นอยู่
เกาะห้าแล้วก็ลงมาเพราะพยายามหาตะกี้เล่นสามป่ะสามหรือห้า
มี ถ้าเมื่อกี้เล่นห้าแต่เป็นห้าต่ำพอมากเลยไม่เล่นสามต่ำ
ตะกี้สามต่ำเหรอ
ม
ใช่ป่ะ
ีร้องเลยมี ม
ตัวเดียวกันป่ะ
ีตัวเดียวกันไงเกาะเราเลย
โอเค ได้ได้
ถ้ามีแรกมาไม่ได้ค่อยๆสอดมา
เพราะว่าตอนแรกพยายามคือตอนแรกพยายามหาคู่สามปุ๊บแล้วดันคู่ห้าไง
แล้วไม้นี่รูปแบบเดียวกันเลยนะครับอย่างนี้เลยครับแล้วเข้าไปแต่ของปูนจะเสียงเบาหน่อยเพราะมันเป็นต่ำก็เข้าไปหน่อยนิดนึง
ได้เดี๋ยวดันก็ได้ใช้ความดัน
อ่ะ maybe
แต่เกาะ
I may be disturbed, but what you can see,
เอาใหม่ไหมชาร์ป ไม่ต้องดันใจเย็นมา
I may be disturbed,
เยี่ยม
but what you can see, you and heroes
ไม่เพี้ยนแล้ว
the right to dream, and it's not easy to be me.
มี มีลอมี ตามเราได้ป่ะ
ต่ำก็มีประโยชน์
งั้นหันมาหันมาฟังเราเพราะว่าตอนจริงเนี่ยแต่ตอนจริงอะปอนจะดังปอนจะดังสุดเลยคำว่ามี
ได้
นะต้องเกาะเราดีๆ
To be me.
มี
ทำไม
I may be disturbed, but what you can see, you and heroes have the right to dream, and it's not easy
เยี่ยม
to be me.
ใช่แต่ว่าออกมาหน่อยเออเอาเสียงออกมานิดนึง
เจอแล้ว เจอแล้ว ได้ละตอนนี้มันไม่ได้ยินไงลองพยายามหาหาอยู่ได้ละเข้าใจละ
เมื่อกี้มันดังไป โอเค ปอนเราเข้าไปอีกนิดนึงนะตอนตอนทางออกมาเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน
Me. I may be disturbed, but what you can see, you and heroes have the right to dream. It's not easy to be me.
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
เออมันจะเป็น
To be me.
อย่าผ่อนปลายนะ ค่อยๆเข้า
กำลังคิดอยู่จะจะหาช่องตัดออกไปเพีราะจะไม่ได้ไป
ม แต่ตอนต้องร้องเสียงมีนะเมื่อกี้ลองร้องว่ามีป่ะ
มีมีมี
มี มันจะมีลมออกมาหน่อยลองลองร้องหน่อยไหม
มี
นั่นไม่ใช่มี ดือดือดือ มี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  โอเคนะ
มี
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 I may be disturbed, but what you can see, you and heroes have the right to dream, and it's not easy to be me.
เยี่ยม นั่นมันคู่ห้าคู่ห้าต่ำ มีอ๋อใช่แล้วถูกต้องมี มีเอออันนี้แหละแต่ตอนแรกเพี้ยนเอาไว้ มี
เดี๋ยวพี่
น่าจำได้แล้วล่ะเรื่อยๆอเม
I may be disturbed,
เยี่ยม
but what you can see, you and heroes have the right to dream. It's not easy to be me.
มันมีมีปัญหาเรื่อง dynamic ม
มันต่ำมันมันีดังเลยใช่ไหม
จากข้าวหอมมะลิพันธุ์ดี สู่นวัตกรรมการล็อกความนุ่ม จนได้เป็นข้าวสวยหอมมะลิซีพีที่ฉีกเมื่อไหร่ อ้าว
หอมอ่ะ
แค่อุ่นก็อร่อย ข้าวสวยหอมมะลิพร้อมทานตราซีพี
มีอีกขึ้นอีก มี
จำล้อไปเปล่า
ไปได้ไป
ช่วยถือครับ
The right to dream is not easy to be me.
อันนี้ตัวเดียวกัน
ก็ใช่ไง
ถนัดกว่าปะล่ะ
ก็ก็บอกให้เอาคู่นี้ไหมเหรอ
ใช่แต่ว่าต้องเป็น เออใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
เราก็จะเอาตัวนี้ใช่ไหม
คู่นี้คู่นี้เอาใหม่นะเอาใหม่นะ And maybe this
Maybe this time, but one you can see, you and heroes have the right to dream.
It's not easy to be me. เยี่ยม ออกมาเร็วไป
โอ้ยร้อง up up ไม่ได้ เพราะมันอยู่ข้างล่างอะ
เอาเอามีมันจะยาวขนาดนี้นะ To be me me ลองดูนะ
I may be the star, but one you can see. You and heroes have the right to dream, and it's not easy
To be me หมดลม Up up and away away from me เยี่ยม
Will it's alright.
You can all sleep sound tonight.
I'm not crazy.
Not crazy. Oh anything อันเนี้ยตรงเนี้ย
Oh anything.
มันจะเป็นอย่างนี้ Oh anything.
Oh anything.
Oh anything anything
Anything.
อะไรเงี้ย I'm not crazy. Oh anything.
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 โอ
อ่ะถูกแล้วโอมาแล้วถูกแล้วโอ any anything ไปเลย
โอ โอ anything
โอ any anything ตัวเดียวกันดึงดึงดึง anything
โอ โอ
โอ anything
โอ anything
any.